ถ้าใครเคยกินจะรู้ว่ามันอร่อยนะครับผม นี่เราลวกเองทำเองนะ ดูครับ อืม สวัสดีครับ พบกันเหมือนเดิมกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล วันนี้เรายกซีฟู้ดขึ้นบกเหมือนเดิมนะฮะ วันนี้เป็นเมนูเด็ดๆเลยนี่ครับผม ดู แมงกะพรุน นะฮะ แมงกะพรุนนี่เป็นอาชีพ ดึกดำบรรพ์ของคนอ่างศิลานะครับผม จะเป็นที่แรกๆเลยที่อ่างศิลา เป็น คนทำนะฮะ เป็นวิธีทำ ลวกนะฮะ ลวกจิ้ม นะครับ นี่ฮะ เด้งๆเลย เห็นไหมฮะ แมงกะพรุนลวกจิ้มนะครับผมวันนี้ มา แล้วก็มีหมึก ลวกมะแนมนะครับผม ดูฮะ ใครที่เคยกินจะรู้ว่ารสชาติมันเป็นยังไง นะฮะ อืม เด้งฮะ ลวกเสร็จแล้วใส่น้ำแข็ง ถ้าใครเคยกินจะรู้ว่ามันอร่อยนะครับผม นี่เราลวกเองทำเองนะ ดูครับ อืม อยู่อ่างศิลาหาง่ายครับผม เป็นอาชีพที่ทำเงินให้กับคนอ่างศิลานะฮะ สมัยจากเมื่อ ยี่สิบปีที่แล้วนะครับ สิบกว่าปีที่แล้ว เป็นอาหารที่เกาหลีกับญี่ปุ่น ชอบนะฮะ เมื่อก่อนบ้านเราทำส่งนอกนะครับ อืม อันนี้เป็นหนวดมันนะฮะ ถ้าเราถ้าเราลวกแล้วมันจะ เด้งเด้ง ส่วนมากถ้ากินเล่นอ่ะเราจะกินเป็นหนวดนะครับหนวดกับตัวจะไม่เหมือนกัน วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับผมมาอยู่ข้างบน อืม ความเด้งของเขาถ้าเรากัดไปเราจะรู้เลย นี่ฮะ เขาจะเด้ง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 อย่างนี้เลย นะฮะ อืม ขอบคุณนะ ขอขอบคุณสำหรับทุกคลิปนะฮะที่ท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมนะครับผมเพิ่มกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไป สำหรับเมนูนี้ง่ายๆเลยแมงกะพรุนลวกจิ้มนะฮะกับน้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะฮะกับหมึกลวก เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะนำอะไรมาทานให้ท่านได้ชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนะฮะกับช่องกินอร่อยสไตล์ชาวเล เดี๋ยวมาดูกันคลิปหน้าว่าผมจะนำอะไรมาทานให้ท่านได้ชมกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ